สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของสี่พระคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ต้องบอกเลยว่าหนึ่งในสี่เนี่ยผมเองยอมรับว่าผมเคยได้ยินแค่ หนึ่งถึงสอง อันเอง ก็ต้องลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าในเรื่องของคาถาต่างๆเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบหลายแบบหลาย เขาเรียกว่าหลายวัตถุประสงค์แหละอย่างเช่นว่าคาถาเพื่อ แคล้วคลาดในการเดินทางหรือเรื่องของเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเสริมความมั่นใจหรือในเรื่องของเหมือนแบบถ้าใครอยากจะ เข้าที่นู่นได้ทำงานที่นี่ได้ก็ต้องมีการสวดคาถาบ้างนะครับคราวนี้เราจะมาคุยเรื่องของสี่คาถานะว่ามีอะไรบ้างนะครับคาถาแรกเลยคาถาที่ได้ยินกันบ่อยนะครับคือหนึ่งคาถาชินบัญชร นี่คือหนึ่งในคาถาที่ค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และมีชื่อเสียงมากคาถาชินบัญชรเนี่ยเป็นคาถาที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะค้นพบและนำมาเรียบเรียงแต่ยังคงความหมายเดิมไว้นะฮะนิยมสวดกันมากเพราะเชื่อว่ามีอานุภาพสูงมีพลังสูงเนื้อหาในคาถาชินบัญชรเนี่ยเป็นการอัญเชิญพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดองค์อัญเชิญพระสาวกแปดสิบองค์อาราธนาพระสูตรต่างๆมาคุ้มครองเป็นกำแพงแก้วสถิตตามจุดต่างๆของร่างกายเช่น หัว ด้านหน้าด้านหลังหรือแม้กระทั่งข้างล่างอะไรเนี่ยคือเหมือนแบบรอบทิศนะฮะซึ่งการสวดเนี่ยเป็นการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรียกสติให้กับตนเอง หากแต่อานุภาพเหนือประมาณของคาถาชินบัญชรอันเปรียบได้กับเกราะเพชรเลยนะก็คือคุ้มครองให้เราแบบแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะนิยมสวดทุกสถานการณ์นะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือสะเดาะเคราะห์หรือต่างๆนะฮะเออจะมีเหมือนแบบบางที่จะเหมือนแบบให้สวดให้เหมือนแบบจำนวนครั้งให้ได้ตามอายุแต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องสวดวันเดียวให้ครบอายุนะถ้าห้าสิบสวดครบห้าสิบคงจะเหนื่อยแน่ๆอาจจะสวดแบบวันนี้หนึ่งคาถาพรุ่งนี้สองคาถาอันนี้ประมาณนั้นนะฮะ ข้อสองนะครับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหรือว่านะโมพุทธายะเอ่อนะโมพุทธายะเนี่ยอาจจะได้ยินกันพอสมควรนะฮะคือเป็นที่สุดแห่งความเข้มขลังนะฮะก็คือมีพุทธคุณหลากหลายประการเรียกว่าคาถาครอบจักรวาลนี่แหละโบราณว่าฝอยท่วมหลังคาช้างก็ไม่หมดทั้งแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์และอื่นๆอีกมากนั่นคือคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับซึ่งมีห้าอักขระอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือนะโมพุทธายะนะครับก็คือห้า คำนี้นะฮะเป็นอักขระที่ใช้แทนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในกัปนี้และยังแทนความหมายของแม่ธาตุใหญ่ที่ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งอีกด้วย จึงถือได้ว่าเป็นคาถาหลักๆที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางมากนะ ตั้งมาตั้งแต่โบราณโดยมีความเชื่อว่าหากผู้ใดบริกรรมคาถาบูชาสรรเสริญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์สวดนะโมพุทธายะด้วยจิตใจอันสงบมั่นคงแน่วแน่จะเกิดพุทธคุณครอบจักรวาลทั้งเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แคล้วคลาดคงกระพันมีกำลังกายมีกำลังใจมีจิตวิญญาณไม่เกรงกลัวต่อภยันตรายต่างๆโดยเฉพาะการเดินทางไกลนะขึ้นลงรถลงเรืออะไรต่างๆหรือขึ้นเครื่องบินอะไรเนี่ยฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสวดคาถานี้ก่อนขึ้นนะครับเพราะเชื่อว่าทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ต่อมาครับคาถาบูชาหลวงปู่ทวด คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเนี่ยเราจะได้ยินอยู่ว่าหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เป็นพระเถระผู้ทรงอานุภาพในตำนานนะ คือจะตำนานขนาดไหนก็ได้ยินคำว่าเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยคือคงเคยได้ยินกันทุก ยุคทุกสมัยกันเลยนะคือจะเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์จนเกิดปรากฏการณ์แห่งศรัทธานะครับ มีการสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดมาหลากหลายรุ่นโดยเชื่อกันว่าอานุภาพที่โดดเด่นด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจนต้องยกให้พระเครื่องหลวงปู่ทวดเป็นพระเครื่องลำดับต้นๆแห่งอานุภาพด้านความปลอดภัยไม่ว่ารุ่นไหนก็ตาม แต่หลักๆเลยเนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะว่าอาจจะเห็นในข่าวหลายท่านนะที่เอาแขวนหลวงปู่ทวดไว้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุคนอื่นไปหมดแต่คนนี้ยังอยู่เพราะแขวนหลวงปู่ทวดไว้อะไรประมาณนี้นะการสวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวดเนี่ยโดยระลึกถึงองค์หลวงปู่ทวดด้วยจิตใจอันตั้งมั่นตั้งนะโมสามจบระลึกถึงพระรัตนตรัยและระลึกถึงหลวงปู่ทวด จากนั้นนะครับก็ให้ตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภัคควาจะสวดกี่จบก็ได้นะหรือว่าจะสวดตลอดการเดินทางก็ได้แต่ก็เอาที่เหมือนแบบเออไม่ใช่สวดจนลืมนะลืมนี้ก็คงจะโหดร้ายไปนะครับต้องระวังด้วยนะครับต่อมาคาถากรณียเมตตาสูตรนะครับสามารถสวดเพื่อให้เหล่าเทวดาภูตผีปีศาจเป็นมิตรคอยปกป้องคุ้มครองตลอดการเดินทางได้คาถานี้ค่อนข้างจะยาวแต่ถ้าสวดคล่องได้ก็ใช้เวลาไม่นานใช้สวดก่อนขับรถหรือระหว่างขับรถถือว่าเป็นคาถาที่ใช้ในทางเมตตาคือการเจริญเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอารักษ์มนุษย์สัตว์ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่ อยู่ตามสถานที่ต่างๆที่เราจะผ่านให้คุ้มครองเราให้ปลอดภัยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับสี่คาถาที่โห ผมยอมรับว่าผมรู้จักแค่สองคาถาคือคาถาชินบัญชรกับนะโมพุทธายะนะครับแต่หลายท่านก็จะรู้ครบก็มีนะครับตัวผมเองก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดพูดอะไรไม่ถูกต้อง อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ